ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมาสอนรับสัตว์เลี้ยงฟรีๆด้วยนะครับน้องเราก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงตัวใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในอีกสองวันข้างหน้านะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือพี่จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะครับน้องว่ามันมีข้อดีแค่ไหนนะครับน้องกันระเบิดได้จริงหรือเปล่านะครับน้องๆโดนระเบิดเต็มๆจะตายหรือเปล่านะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องว่าวันนี้พี่มีรีวิวแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าถ้าใครอยากรู้นะครับน้องว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เราจะได้ฟรีๆมานะครับเนาะจะมีข้อเสียข้อดียังไงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสินขั้นสูงที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะมารู้เลยนะครับน้องๆว่าก่อนที่เราจะปลดนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับน้องๆเพราะว่าปลดไปก็เสียตังค์เสียเพชรนะครับเนาะมาดูกันนะครับน้องๆว่าถ้าเราเสียตังค์เสียเพชรไปนะครับเนาะเราจะได้คุ้มหรือเปล่านั่นเองครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วไม่อยากดูฟรีๆนะครับน้องๆก็คือพี่ก็มีแจกเพชรให้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอลองอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมารีวิวกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของสินขั้นสูงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็เป็นซีซั่นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นเดือนหนึ่งมกรานะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะการเปิดตัวก็เป็นประมาณนี้ครับน้องๆก็เป็นเอเลี่ยนสองตัวนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะที่แบบว่าทะเลาะกันมานะครับน้องๆดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนกันด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มาสิ่งสุดตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมาสวมร่างสุดตัวนี้นะครับน้องๆก็ได้แบบนี้มานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เท่จัดเลยนะครับเนาะก็คือมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดแบบว่าสิทธิ์ขั้นสูงที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นสุดตัวใหม่เลยนะครับเนาะก็สุดจัดๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ของที่เราจะได้นะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของห้าสิบขั้นแรกนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆก็เป็นสเก็ตบอร์ดลาวานะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของคาเก้าแปดนะครับน้องๆก็เป็น skin ที่ไม่มี stack นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆจะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋านะครับน้องๆที่เราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะ skin ลูกซองแปดนัดนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกล่องศพที่เท่มากๆเลยนะครับน้องๆกล่องศพก็เป็นจรวดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆเราก็ได้สเก็ตบอร์ดด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ เรามาดูทางด้านของชุดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นชุดผู้ชายนะครับวงน้องก็มีเอฟเฟกต์นะครับเนาะตรงหน้าอกนะครับวงน้องที่แบบว่าเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆเลยนะครับวงน้องก็มีสี่สัญลักษณ์นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงนะครับวงน้องก็มีเอฟเฟกต์นะครับเนาะตรงแขนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่แบบว่าถ้าเราปลดขั้นเราจะได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นอุกกาบาตตกแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น airboard ตัวแรกเลยนะครับวงน้องที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าเป็นปีกแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ skin คาเก้าแปดตัวนี้นะครับเนาะไม่มี stack นะครับวงน้องก็คือถ้าจะเอาเท่นะครับเนาะก็เป็น skin คาเก้าแปดตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครเป็นสาย snipe นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับคงชอบแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็ skin ลูกปืนนะครับวงน้องไม่ใช่ skin skin ลูกปืนเสียก็คือ skin ลูกซองแปดนัดนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่มี stack เหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็น skin ถือเท่นะครับวงน้องเออก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบว่าถ้าเราไม่มี skin นะครับวงน้องก็ใส่ skin ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็ระเบิดนะครับวงน้องก็คือเมื่อปลดสีขั้นสูงแล้วนะครับเนาะจะได้ระเบิดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเวลาปากไปนะครับวงน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็กล่องศพนะครับวงน้องก็คือสวยมากๆเลยนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ดาวตกด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเวลาอยู่กับพื้นนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin รถตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าปลดขั้นจะได้นะครับวงน้องก็เป็น skin รถที่แบบว่าไต่ในน้ำได้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าถามว่าคุ้มไหมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอนนะครับวงน้องก็แลกกับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเรานะครับวงน้องก็คือเกินคุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ใครอยากรู้นะครับเนาะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกฟรีๆในวันที่หนึ่งมกรานะครับวงน้องก็คือสามารถกันระเบิดได้แค่ไหนนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่มีพิสูจน์แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าพี่จะ test ให้ดูเลยนะครับเนาะว่ามันสามารถกันระเบิดได้แค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าใครที่กำลังจะปาระเบิดหรือว่าเรียนปาระเบิดนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะหยุดได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะไม่มีผลกระทบต่อระเบิดแน่นอนนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับวงน้องสายระเบิดนะครับเนาะมีร้องแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับวงน้องก็คือพี่สอนวิธีรับก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับสามารถรับได้นะครับวงน้องก็เป็นวันที่หนึ่งมกรานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมคริสต์มาสเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนเล่นกันตอนนี้นะครับวงน้องก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีสองท่าทางนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็ skin ของมันนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็มีแต่ skin เท่ๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับสำหรับ skin ของมันเองนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือของมันนะครับวงน้องก็คือจะลดแรงระเบิดนะครับเนาะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวงน้องหรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะถ้าอัพเลเวล max นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาดูกันนะครับวงน้องว่ามันจะกันระเบิดได้แค่ไหนนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะนัดแรกนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของ skill สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะมาดูกันนะครับวงน้องได้แค่ไหนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือครั้งแรกนะครับวงน้องก็มี skill สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็ลบไปนะครับวงน้องก็คือห หนึ่งร้อยสี่สิบแปด damage นะครับน้องๆก็โดนเต็มๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆถ้าไม่มี skill สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะยังไงก็ตายแน่นอนนะครับน้องๆก็ไม่มีเกราะด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่จะ test แบบไม่มีเกราะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ครั้งที่สองนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของแบบว่า skill สัตว์เลี้ยงไม่มีนะครับน้องๆเพราะว่ามัน reload อยู่เนาะนี่นะครับน้องๆก็คือ skill สัตว์เลี้ยงของเรานะครับเนาะ reload นะครับน้องๆแต่ยังมีผลอยู่นิดนึงนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะส่งผลนะครับน้องๆก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับน้องๆก็เกือบตายนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะพี่ก็มา test ให้ดูอีกนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับน้องๆถ้าระเบิดอยู่แบบว่าไกลๆนะครับน้องก็เข้าแค่ เก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็ผลสัตว์เลี้ยงนะครับน้องยังมีประสิทธิภาพต่อเรานะครับน้องๆที่แบบว่าไม่ใช่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับน้องๆก็คือยังจะมีประสิทธิภาพนะครับน้องๆถ้าปามาลูกที่สองนะครับน้องจะเข้าเท่าไหร่นะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับน้องก็จะเข้าประมาณนี้นะครับน้องๆหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับน้องๆก็อันที่สองนะครับน้องไม่มี skill สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือจะมี skill แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับน้องๆสำหรับลูกที่สองนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆก็คือถ้าอยู่ไกลๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าระเบิดแทบปาไม่เข้าเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องว่า skill ตัวนี้นะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับน้องๆใครที่เล่นสี่เวนสี่นะครับน้องคงเอาไปกันทุกคนแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่ามันมีสายปาระเบิดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ครั้งแรกนะครับเนาะลบหกสิบหกนะครับน้องๆก็คือโดนสะเก็ดระเบิดนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ครั้งที่สองนะครับไม่มี skill สัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เท่านั้นนะครับน้องๆก็คือเข้าน้อยมากนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับน้องๆพี่ test แบบไม่มีเกราะเลยนะครับเนาะคิดสภาพนะครับน้องๆก็คือถ้ามีเกราะสามเข้ามานะครับเนาะหรือว่าเล่นโหมดทั่วไปถ้ามีเกราะสี่เข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าปายังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นระเบิดน้ำแข็งนะครับเนาะก็คือดูเหมือนว่านะครับน้องๆจะไม่เข้าเลยนะครับเนาะก็คือครั้งแรกนะครับน้องๆที่เราปาไปนะครับเนาะเข้าเจ็ดสิบหกนะครับน้องๆเราก็เวลามันกัดนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็ปาเต็มๆแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าไม่มี skill สัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็คือเกือบตายเลยนะครับเนาะถ้าโดนเรานะครับน้องๆก็ปาครั้งแรกนะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับเนาะเราก็กัดไปแต่ละทีนะครับน้องๆรวมๆแล้วนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม damage นะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็น skill สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็น skill ที่แบบว่ากันระเบิดได้นะครับน้องๆก็คือกันได้ทุกระเบิดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับเนาะแต่ต้องรู้วิธีรับด้วยนะครับน้องๆก็คือพี่สอนวิธีรับไปแล้วนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปรับในตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับน้องๆก็แจกให้ฟรีๆในวันที่หนึ่งมกราคมนี่เองครับน้องๆก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็มารีวิวกิจกรรมให้ดูแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสีขั้นสูงนะครับน้องๆเราก็เป็นกิจกรรมสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะที่พี่มารีวิวให้ดูนะครับน้องๆก็ถือว่ามีแต่สัตว์เลี้ยงโหดๆนะครับน้องๆเราก็สีขั้นสูงนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะให้เราปลดขั้นนะครับน้องๆสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะเราก็ได้ขนาดนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มจริงๆนะครับน้องๆถ้าใครไม่อยากได้นะครับก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็รอปลดได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะปลดขั้นให้ละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่อยากสนับสนุนพี่หรือว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับวงน้องก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนะครับเนาะคลิปนี้พี่ก็ไม่ขออะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย